สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับสาวกับช่องสะใจโว้ยเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้สาวจะมีขนมมาอวดอีกแล้วค่ะ เป็นขนมของประเทศจีนเหมือนเดิมค่ะ ก็สาวเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป็น EP ที่1นะคะ กลับไปย้อนดูนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันค่ะทุกคน ได้แก่ขนมล่าเถียวของประเทศจีนเหมือนเดิมนะคะรสเผ็ดสไตล์เสฉวนนะคะรสเผ็ดชาลิ้นสไตล์เสฉวนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แต่อันนี้มันจะแตกต่างจากอันที่แล้วค่ะทุกคนก็คือว่าแบบที่แล้วจะเป็นแผ่นใช่ไหมคะ แต่แบบนี้เขาบอกว่าอร่อยกว่าเดิมค่ะทุกคน อร่อยกว่าเดิมยังไงนั้น เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบแท่งนุ่มฟูค่ะ ทุกคนเขาบอกว่าจะเป็นแบบนุ่มฟู เราก็ไม่รู้ว่าคือยังไงก็ต้องลองไปแกะดูกันนะคะ ก่อนที่จะไปแกะดูสาวขออธิบายนิดนึงค่ะ เขาบอกว่า ในซองเนี่ยค่ะ มีปริมาณ 50-60 กรัมค่ะ ทุกคนก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ราคาซองเนี้ยอยู่ราคาที่ 29 บาทค่ะทุกคน ก็ด้านหน้าก็จะเป็นภาษาจีนอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น กรรมวิธีการผลิตของเขานะคะ ก็เป็นภาษาจีนนะคะ ไม่มีภาษาไทยเลยค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นการผลิตของเขา การผลิตของเขาในรูปเหมือนจะดีมากเลยค่ะ ทุกคนก็ดูสะอาดถูกหลักอนามัยมากเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็แพ็กเกจเขาก็ดูดีมากเลยค่ะ ทุกคนกับราคา 29 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวสาวก็จะมาลองแกะให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสชาติชาลิ้นสไตล์เสฉวนนะคะ ทุกคนก็เป็นขนมรสเผ็ดเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนเดี๋ยวสาวจะมาลองแกะให้ดูนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบแท่งเลยค่ะ ทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาลองแกะให้ดูนะคะเขาก็จะมีทำที่ฉีกมาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเขาบอกว่า ทานเป็นขนมทานเล่นหรือว่ากับแกล้มก็ได้นะคะ ทุกคนวิธีเก็บรักษาก็คือเก็บรักษาได้ถึง 6 เดือนเลยค่ะ ทุกคน เก็บรักษาได้ยาวนานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคนกับราคา 29 บาทเอง แล้วเขาก็บอกว่าตอนที่สัมผัสทีแรกจะรู้สึกแบบนุ่มๆยั่วๆลิ้นนะคะทุกคนฟังดูแล้วก็น่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวไปแกะดูเลยค่ะ แกะไปเลยนะคะ อันดับแรกกลิ่นโชยมาแล้วขอดมกลิ่นให้แน่ใจก่อนค่ะทุกคน พอลมมากลิ่นก็โชยมาเลยค่ะทุกคนขอดมกลิ่นนิดนึง เอาอีกแล้วค่ะทุกคนกลิ่นเครื่องเทศมาแบบเต็มๆเลยค่ะกลิ่นเครื่องเทศแบบมาปุ้งแบบ หน้าหงายเลยค่ะทุกคน ก็แกะแล้วนะคะก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคนด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เป็นแท่งๆก็ไม่เล็กมากนะคะก็ประมาณ1นิ้วนี่แหละค่ะทุกคนแต่จะเป็นแท่งยาวนะคะเดี๋ยวจะลองเอาออกมาให้ดูเลยค่ะแต่แบบกลิ่นอีกแล้วอะทุกคนส่วนมากอะประเทศจีนเขาจะทำแบบว่า ขนมที่แบบ เครื่องเทศเยอะใช่ไหมคะทุกคนแบบ ลองเอามาแบบทานให้ทุกคนดูก็คือแบบว่าส่วนมากจะเป็นแบบเครื่องเทศทางนั้นจัดเต็มทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นแท่งอย่างนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะคือแท่งน่าทานนะเขาทำคือแบบ ได้อยู่อะรูปทรงคือแบบผ่านอยู่ค่ะทุกคนมันก็จะมีเครื่องเทศติดแบบนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหม เครื่องเทศแบบ เต็มมากอะแบบจัดเต็มมากเลยค่ะทุกคนต่อไปคือดมแล้วก็คือแบบมีเครื่องเทศค่ะทุกคนแต่ก็ ยังไม่รู้ถึงกับรสชาติว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูเลยค่ะทำใจแป๊บนึง ก็ รสชาติก็คือแบบเผ็ดนะคะทุกคนมีรสชาติที่เผ็ดแล้วก็มีแบบหวานแต่ก็พอกินได้ คือรสชาติอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่า ยังไงอะ เป็นพวกตั้งวงอะทุกคนกินแบบเป็นกับแก้มอะ เป็นกับแก้มอะคือได้อยู่แต่ถ้ามากินเล่นเนี่ยก็คือไม่ work ค่ะทุกคน มันเผ็ดแล้วก็จะแบบเหมือนเขาตัดหวานมานิดๆนะทุกคนแต่ถ้ากินเล่นนะไม่แนะนำอะ คือรสชาติก็ยังไม่ผ่านนะทุกคนแบบอธิบายไม่ถูกกับแบบกลิ่นเครื่องเทศมันเยอะไงแล้วเราจะมากินแบบเป็นขนมแบบ เคี้ยวเล่นนะคือมันไม่เหมาะทุกคนคือแบบมันกินยากอยู่รสชาติคือมันกินยากอยู่นะคะทุกคน สำหรับสาวก็ไม่ผ่านอีกแล้วค่ะทุกคนก็ใครอยากลองก็ไปหาซื้อดูนะคะกับราคา29 บาทก็ไม่แพงก็ไปลองหาซื้อมาได้ค่ะทุกคนแต่สำหรับสาวคือรสชาติคือมันไม่ได้ค่ะทุกคน กลิ่นเครื่องเทศแบบมันมาหนักมากขนาดอยู่อย่างนี้ลมมาแบบ กลิ่นหนักมากอะทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คลิปหน้าสาวจะมาทำอะไรต่อหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือจะไปดูอะไรแปลกๆหรือจะมาทานอะไรให้ดูทุกคนก็กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะกิ้ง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 ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สะใจโว้ย